เดี๋ยวก่อนอย่ากดข้าม เพราะข่าวที่เรากำลังจะเล่าคุณต้องได้รู้กับ The Viral Hits Spotlight ไฮไลท์ข่าวบันเทิงที่คุณห้ามพลาด สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมชาแนลนะครับมาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะครับ วง BUS ปังเกินต้าน ในงาน Summer Sonic Bangkok สองพันยี่สิบห้า ที่ได้สร้างประวัติศาสตร์จาก Hashtag Summer Sonic บี เค เค สองพันยี่สิบห้า X BUS พุ่งขึ้นทะยานอันดับหนึ่งในไทย และอันดับสองของโลก ข่าวต่อไปก็ปังไม่แพ้กันนะครับ กับบิลกินและพีพีร่วมงานประกาศรางวัลระดับโลกที่มาเก๊า Thai Life International Music Award สองพันยี่สิบห้า นอกจากจะขึ้นโชว์เดี่ยวอย่างแบบจัดเต็มแล้วบิลกินก็ได้รับรางวัล Best International Artist of the Year ส่วนพีพีก็ได้รางวัล Most Influential International Artist of the Year นะครับ ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะครับผม และมาต่อกันที่วงการนางงามกันบ้างนะครับผม ขอแสดงความยินดีกับวีนาปวีนาซิงส์ด้วยนะครับ ในที่สุดเธอก็ทำสำเร็จคว้ามงกุฎ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบห้า ไปครอบครองอย่างสมศักดิ์ศรี มาต่อกันที่ซีรีส์ที่กำลังฮอตอยู่ตอนนี้เลยนะครับ Mouse ที เอช ยอดปังไม่ไหวแล้วใน ทรู ไอ ดี ทะลุ หก ล้าน แต่ที่ปังไปกว่านั้นคือใน TikTok ยอดรับชมไปถึง แปดสิบแปด ล้านวิว ใครที่ยังไม่ได้ชมไปดูได้แล้วนะครับ และมาปิดท้ายกันด้วยข่าวที่น่าจับตามองนะครับ กับค่าย Tia51 เขามีโปรเจกต์ใหม่น่าสนใจสุดๆ ที่กำลังจะนำนิยาย สาม เรื่องมารวมกัน เป็นซีรีส์แค่เรื่องเดียว ถือเป็นโปรเจกต์ที่ท้าทายมากๆ ต้องรอดูเลยนะครับว่าเรื่องราวของความรักของตัวละครเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงบ้าง อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ถ้าชอบข่าวไหน อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ